สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับซีรีส์ Python Web Scraping with BeautifulSoup นะครับ ใน EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 ครับ หลังจาก EP 1 ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำความเข้าใจกับ Web Scraping และก็ขั้นตอนการทำ Web Scraping และส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกันแล้วใช่ไหมครับ ใน EP นี้เราจะมาเริ่มนะครับลงมือเขียนโค้ดกันเลย โดยในซีรีส์นี้นะครับผมก็จะแบ่งออกเป็น 4 EP ซึ่งอีก 3 EP ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการเขียนโค้ดใช่ไหมครับ ผมจะแบ่งออกเป็นตามระดับก็คือง่ายปานกลางแล้วก็ไปยาก ซึ่งยากเนี่ยก็จะอยู่ใน EP ที่ 4 ก็คือ EP สุดท้ายนะครับผม EP ที่2เนี่ยก็จะเป็นระดับง่ายครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ มากไปกว่านี้เดี๋ยวเราเขียนโค้ดกันเลย อันดับแรกเนี่ยเราต้องทำการนะครับติดตั้งตัว library ที่จำเป็นก่อนครับ ก็คือ beautiful soup ใช่ไหมครับ pip นะครับ install beautiful นะครับ soup 4 นะครับตรงนี้โอเค เรียบร้อยครับ ติดตั้งอย่างไวสำหรับตัวที่2เนี่ยก็จะเป็น request ครับผม pip install นะครับ request มี s นะครับ request โอเค ลอง pip freeze ดูครับ ตัวที่เราติดตั้ง pip freeze เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันก็จะมีตัว request ที่เราติดตั้งไปเมื่อกี้ แล้วก็มีตัว beautiful soup นะครับ 4 ตรงนี้ แล้วก็ตัวอื่นๆนะครับที่มันติดมาด้วยกับ request โอเคครับ เราก็ import มาใช้งานได้เลย ก็ทำการนะครับ from นะครับ bs4 ซึ่งตัว beautiful soup เนี่ยมันจะอยู่ในโมดูล bs4 ครับ import beautiful soup จะเห็นว่านะครับ beautiful soup เนี่ยมันเป็นคลาสครับ เห็นว่ามันเป็น camel case ใช่ไหมครับ b ตัวใหญ่แล้วก็ s ตัวใหญ่เนี่ย อันนี้ก็คือคลาสนะครับในภาษา Python เดี๋ยวเราลองเอาเมาส์ไปชี้ครับ Control แล้วก็เมาส์ไปชี้ครับ เห็นไหมครับว่ามันบอกเนี่ยว่าเป็นคลาสเนี่ยเราเปิดเข้าไปดูในไฟล์ของมันก็ได้ครับเนี่ย class beautiful soup โอเค เรียบร้อยครับ ตัวต่อมาเนี่ยเราก็ต้องทำการนะครับ import ตัว request นะครับ เรียบร้อยครับ 2 ตัวที่เราต้องการ โอเค step แรกเนี่ยเรา import เครื่องมือหาปลาเข้ามาเรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็จะทำการนะกำหนดตัวแปรนะครับที่มีชื่อว่า URL แล้วก็ assign เข้าไปครับว่า ตัวพื้นที่หาปลาที่เราต้องการเนี่ยจะเป็นพื้นที่ไหนครับผมจะเปรียบนะครับการทำ web scraping ตัวนี้เหมือนหาปลาเลยนะครับผมเราจะลากอวนไปพื้นที่ไหนครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะหาเป้าหมายก่อนเป้าหมายของผมก็คือเอาเป็นเว็บไซต์ Real Python นะครับผมจะดูว่านี่ก็คือลิงก์ที่ต้องการนะครับ หน้านี้จะเป็นหน้า Real Python Team นะครับผมก็จะ Copy มาเลยครับ คัดลอก แล้วก็วางครับผมได้ทำเลหาปลาเรียบร้อยครับตรงนี้ ผมก็จะเอาตัวลิงก์ตรงนี้เนี่ยมาเก็บไว้ในตัวแปร URL ครับผม ส่วนต่อมาเนี่ยผมก็จะทำการนะครับลากอวนหาปลามาเลยครับผม ผมก็จะใช้นะครับกำหนดตัวแปรขึ้นมาใหม่ที่มีชื่อว่า req นะครับทำนองว่า request แล้วผมจะเรียกใช้งานนะครับตัว method จาก request library ครับ request.get นะครับ get ก็คือเราดึงข้อมูลมาใช่ไหมครับ ดึงปลานะมาหมดนะครับ ดึงข้อมูลมานะครับ ทีนี้อ่ะโอเค ใน method ตรงนี้เนี่ยเราก็จะส่งนะครับตัวแปรนะครับ URL เนี่ยเข้าไปเลย จริงๆเนี่ยเราส่งแบบนี้ก็ได้ครับ เราส่งลิงก์แบบนี้ไปเลยก็ได้นะ แต่ถ้าเราเนี่ยอยากใช้ตัวแปรเยอะนะครับ ตัวแปรตรงนี้เนี่ยนะครับ ในโปรเจกต์ของเราเนี่ยเราก็ต้องเวลาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับตัวลิงก์เนี่ย เราก็ต้องคอยไปเปลี่ยนนะครับ ทุกทุกทุกลิงก์นะครับเนี่ยที่มันอยู่ในโปรเจกต์เราเลย ทีนี้เราก็ทำการ assign เข้าไปในนี้ครับจบเลย เวลาที่เราจะเปลี่ยนนะครับมันก็จะมาเปลี่ยนแค่นี้ครับ จะได้ไม่เป็นการ hard code อะไรประมาณนี้ โอเคครับ แล้วก็ส่งเข้าไปเลยครับ URL เรียบร้อยครับ แล้วลอง print ดูครับผม print นะครับ req print req แล้วก็ run ครับผม run scraping นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็จะได้ status code มาครับ ก็คือ 200 เนี่ยก็คือ success ใช่ไหมครับ request มาresponse มาสำเร็จนะครับผม โอเค ลำดับต่อมาเนี่ยเราจะจริงๆเนี่ยเราสามารถใช้ตัว status code เนี่ยไปสร้างเป็น if else statement อะไรต่างๆก็ได้นะครับ อย่างเช่น if req status code เห็นไหมครับว่าเท่ากับเท่ากับ 200 เนี่ย ก็จะ print นะครับ success แบบนี้ครับ ก็ else ก็คือถ้ามันไม่พบหน้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะ print นะครับ not success อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่ใช่ไหมครับว่ามัน success มันก็จะ return มานะครับ 200 แล้วก็เข้าเงื่อนไข if นะครับตรงนี้ สมมติว่ามันอ่ะผมพิมพ์มั่วๆในลิงก์เนี่ยมันไม่มีหน้านี้อยู่จริงนะครับ ลองรันดูใหม่ครับ มันก็ not success ใช่ไหมครับ return นะครับ 404 page not found นะครับแบบนี้นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะทำสร้างเงื่อนไขได้ครับนำ status code โอเค ส่วนต่อมาเนี่ยนะครับ เราจะนะครับ เรา print ออกมาเรียบร้อยครับ ส่วนต่อมาเนี่ยเราก็จะทำการ encoding นะครับ req encoding ได้เลยครับ ตัว encoding ที่ใช้อยู่ทั่วไปก็จะเป็น UTF-8 นะครับ UTF-8 โอเค ทีนี้ผมในส่วนของ URL เนี่ยผมก็จะ ไม่ใช้ของ Real Python ครับ ผมจะลองดึงนะครับตัวคอร์สของ Stack Python นะครับตรงนี้มานะ อันนี้ก็คือคอร์สเรียนนะครับของ Stack Python ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีชื่อคอร์ส Introduction to Python Programming Web Python Web Development with Django นะครับอะไรต่างๆเนี่ยมีหลายคอร์สนะครับตรงนี้เนี่ย ผมก็จะดึงรายชื่อคอร์สออกมาครับผม ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะดึงเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าตัวนี้ครับมันมีแท็กอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันภายหลังครับ เดี๋ยวเอาลิงก์มาก่อน ตัวนี้ลิงก์ครับก็คือ Copy มาเลย เรียบร้อยครับ ก็วางแทนนะครับ Real Python นะครับ โอเค ทีนี้เรา encoding เรียบร้อยครับ ตรงนี้เนี่ย step ต่อมาเนี่ยเราก็จะสร้างตัว object นะครับ ก็จะเอาเป็น soup เท่ากับก็คือตัวแปรนี่แหละครับ soup เท่ากับ beautiful soup ครับผม ก็จะเป็น req นะครับเนี่ยตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมาด้านบนเนี่ยครับที่เราดึงข้อมูลจากนะครับลิงก์ของ stack python มาเนี่ย ตัว argument ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น req.text ครับ เนี่ย โอเค soup นี่ก็คือ class instance ครับ ก็คือเราสร้าง instance หรือ object ขึ้นมาจาก class beautiful soup นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องมีถ้าเรามีพื้นฐาน class object มาเนี่ยจะดีมากครับผม เดี๋ยวผมทำคลิป class object นะครับใน EP ถัดๆไปให้นะครับผมแยกให้ โอเค เราสร้าง object ขึ้นมาแล้วคือ soup ต่อมาเนี่ยเราลองทำการ print soup ดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะ print นะครับ soup run เลยครับผม เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยมันมีข้อมูลนะครับหน้าเว็บเนี่ยของ Stack Python Course เมื่อกี้นะครับโอ้โหมาเพียบเลยนะครับ มาเป็นภาษา HTML เลยนะ แต่ว่ามันยังมี error อะไรบางอย่างนะครับ สีแดงๆเนี่ย guess at parser warning นะครับ no parser was explicitly เรายังไม่ได้กำหนดนะครับตัว parser นะครับผม ซึ่งในตัว Beautiful Soup Class เนี่ยมันก็จะต้องการนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ argument เนี่ยก็คือตัว HTML parser นะครับ html.parser นะครับผม ซึ่งตัว parser เนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็นตัวที่ใช้กระจายคำใน HTML อันนี้เราลองศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ เดี๋ยวผมจะดูลิงก์นะครับในเว็บที่น่าสนใจ HTML parser อยู่ตรงไหนล่ะ นี่ครับ ตัว HTML parser ตรงนี้เนี่ยนะครับมันมีหลายตัวนะครับ ซึ่งตัว HTML parser มันก็จะเป็น library นะครับที่มากับตัว Python แล้วนะครับ built in ซึ่งมันมีตัวอื่นอีกครับ อย่างเช่น lxml ตรงนี้ หรือ HTML5 lib ตรงนี้ครับ ซึ่งตัว เราก็ใช้ที่มากับตัว Python เลยครับ HTML parser นะครับผม ซึ่งตัวนี้มันก็จะช้านิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการความเร็วเนี่ยเราก็จะใช้ตัว lxml นะครับ แล้วเราก็ต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ ตรงนี้อ่ะ ก็อย่างที่บอกครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ง่ายนะครับ แล้วก็เอาตัว HTML Parser ได้เลยนะครับผม มันจะช่วยในการกระจายคำวิเคราะห์คำของ HTML เนี่ยได้ ดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะเหมาะกับงานพวก Web Crawling Web Scraping อะไรประมาณนี้นะครับ ตัว HTML Parser นะ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ครับ โอเคครับ ต่อมาเนี่ยเราใช้ HTML Parser เข้าไปครับ ลอง print ดูอีกครั้งหนึ่งครับ เห็นไหมครับว่า error สีแดงเมื่อกี้เนี่ยแจ้งเตือนหายไปแล้วครับ นะครับผมโอเค เรากำหนด HTML Parser ไปเรียบร้อยครับ เราลอง print ออกมาเรียบร้อยครับ ทีนี้นะครับจะเห็นว่า format เนี่ย มัน ตัว HTML tag เนี่ยมันไม่เป็นระเบียบใช่ไหมครับ มันกระจายกระจายแบบนี้ ซึ่งมันมี method หนึ่งนะครับของ Beautiful Soup เนี่ย เราสามารถที่จะใช้ method ที่มีชื่อว่า prettify ครับตรงนี้ ตัว prettify เนี่ยมันก็จะจัด format ให้ใหม่ครับ มันก็จะเป็นระเบียบนะครับทีนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองดูครับ ลองเลื่อนดูครับผม เห็นไหมครับว่ามันก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อ่านง่ายแล้วนะครับตรงนี้ โอเค soup.prettifier นะครับตรงนี้ ต่อมาเนี่ย เราจะทำการนะครับหาปลาที่เราต้องการครับผม ตอนนี้ก็คือเราลากอวนเนี่ยปลาติดอวนมาหมดแล้วใช่ไหมครับ กุ้งหอยปูปลาเนี่ยก็คือเห็นไหมครับเมื่อกี้เนี่ยออกมาเต็มเลยครับเนี่ย มาเต็มเลยครับ มีทั้งปลาทั้งปูทั้งหอยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะเอาแค่ปลานะครับ เราก็จะใช้ เลือกเอาตามต้องการเลยครับ มันก็จะมี method นะครับ เราก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ก่อนตรงนี้ สมมุติว่าผมจะเอาแค่ปลานะครับ อ่ะผมก็จะใช้ตรงนี้ครับ ผมก็จะกำหนดตัวแปรขึ้นมาใหม่ที่มีชื่อว่า course นะครับ courses เท่ากับนะครับ soup dot find all แบบนี้ครับ ตัว find all เนี่ยมันก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับของตัว beautiful soup ใช่ไหมครับเนี่ย นะครับตัว find all เนี่ยเดี๋ยวเราลองดูครับ find all เนี่ย นะครับมันเป็น method ครับตรงนี้มันเป็น method นะครับ ของ beautiful soup นะ มันก็จะหาไปหมดเลยครับตัว find all เนี่ย เราลอง find all อะไรล่ะ ลอง find all ก่อนที่เราจะ find all ครับ ตัวที่เราต้องการคืออะไรครับผม ตัวที่เราต้องการเนี่ยก็คือตัวชื่อคอร์สใช่ไหมครับ Introduction to Python Programming Python Web Development with Django อะไรพวกนี้ครับ เราต้องรู้ก่อนครับว่าตัว tag เนี่ยมันเป็น tag อะไรครับผม แน่นอนครับว่าเราก็จะ inspect นะครับหรือตรวจสอบ แล้วก็คลิกที่ลูกศรตรงนี้ครับ เราก็เลื่อนนะครับผมเนี่ย คลิกปุ๊บ นะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้มันก็คือ S2 ใช่ไหมครับ ในส่วนของตัวชื่อคอร์สของเราเนี่ย Introduction to Python Programming นะครับ ตรงนี้เนี่ย โอเค เรารู้แท็กเรียบร้อยครับ ก็คือ S2 ใช่ไหมครับ ต่อมาเราก็จะทำการนะครับ ค้นหาลองดูครับผม แล้วก็ pass เป็น string เข้าไปครับ S2 แบบนี้ครับ ปึ๊บ โอเค แต่ทีนี้ครับ มันยังไม่ขึ้นเพราะว่า อ๋อ เรายังไม่ได้ print ครับผม ผมก็จะ print นะครับ print นะครับ courses แล้วก็ run ครับผม โอเค เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยมันมาหมดเลยครับผม S2 เนี่ย Web Development with Django Full Stack เนี่ยอะไรมาหมดเลยครับ ชื่อคอร์ส เห็นไหมครับว่าเราไม่ต้องทำการนั่ง Copy นะครับ สมมุติว่ามันมีชื่อคอร์สเป็นร้อยเป็นพันเนี่ย เราไม่ต้องมาคอย Copy ครับ เราใช้ Web Scraping เนี่ยทำงานแทนได้เลยครับผม เพียงแค่เขียนสคริปต์ขึ้นมาไม่กี่บรรทัดนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ ตัวสมมุติว่ามันมี method นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ find นะครับ มันมีทั้ง find และ find all ครับ แต่ find all เนี่ยมันจะใช้เยอะที่สุดนะ ผมลองรัน find ดูครับ ตัว find เนี่ยมันจะมาแค่ อันเดียวนะครับ เนี่ยครับ find มันจะมาแค่อันเดียวเนี่ย มันจะไปเอาตัวแรกนะครับที่มันเจอเนี่ยจากด้านบนมาก่อนครับ ส่วนตัว ด้านล่างเนี่ยมันก็จะ ไม่ค้นหามาให้เรานะครับผม มันก็จะเอามาอันเดียวนะครับ ตัว method find ตรงนี้เนี่ย แต่ถ้าเราอยากได้ทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องใช้ find all ครับผม find all แบบนี้ ซึ่งก็รันครับ มันก็จะมาหมดเลยนะครับ 5-6 คอร์สเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันมาหมดเลยนะ โอเค มันยังมีอีกหนึ่ง argument ที่เราสามารถใช้ได้ครับ สมมุติว่า ตรงนี้มันมีประมาณ 6-7 คอร์สใช่ไหมครับ ผมจะเอามาแค่ 3 คอร์สอ่ะเอา 2 คอร์สก็พอ ผมสามารถใช้ตัว limit นะครับ มันเป็น keyword argument นะครับ แล้วก็รันครับผม เห็นไหมครับว่ามันจะมา 2 คอร์สก็คือ ตัว Python แล้วก็อันนี้ครับ Introduction to Python Programming นะครับผม แต่ผมไม่เอาแค่ 2 ใช่ไหมครับ ผมก็จะเอามาหมดเลยนะ โอเค ซึ่งมันก็มีแท็กอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น p tag หรือ title อ่ะผมลองดู title สักนิดหนึ่งครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า title ของแต่ละหน้าเว็บเพจเนี่ยมันจะมีแค่อันเดียวใช่ไหมครับ ถ้าเรารู้แบบนี้เนี่ยเราก็ใช้ตัว find ได้เลยครับผม ซึ่ง find เนี่ยแน่นอนครับว่าถ้าเรารู้ว่าตัวแท็กตรงนั้นเนี่ยมันมีแค่อันเดียวเนี่ย เราก็จะใช้ find ครับ เพราะมันจะเร็วกว่า find all นะครับผม ซึ่งแน่นอนครับว่า title มีอันเดียวแล้วก็ run นะครับ มันก็จะเป็นตรงนี้ครับ Python courses นะครับ คอร์สเรียน Python นะครับเดี๋ยวเราลองไปพิสูจน์ครับว่ามันมีอันเดียวหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย นี่ครับ Python courses คอร์สเรียน Python ตรงนี้ครับ ก็นี้อันนี้ก็คือ title นะ title มันจะอยู่ตรง head นะครับเนี่ยครับก็คือ title ตรงนี้นะ Python courses คอร์สเรียน Python นะครับผม โอเค ตัวต่อมาครับ ตอนนี้นะเราได้ปลาที่ต้องการแล้วใช่ไหมครับ ก็คือ h2 ใช่ไหมครับ ก็คือชื่อ course นะ ตรงนี้คอมเมนต์ออกไป เราได้ปลาเนี่ยขั้นตอนต่อมาครับคืออะไรครับ เก็บปลาใช่ไหมครับ ผมจะเก็บปลาแล้วนะครับ เราจะเก็บใส่อะไรล่ะเก็บปลาเนี่ยผมจะเก็บเป็นไฟล์ CSV ครับ ปลาก็เทียบกับว่าเป็นข้อมูลนั่นแหละครับผม import นะครับ CSV นะ CSV เนี่ยมันก็เป็นตัว built-in นะครับ library ที่มากับภาษา Python เลย ไม่ต้อง pip install ยากนะ โอเค import เข้ามาก่อนนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็จะทำการเก็บเป็น list ใช่ไหมครับ เราจะทำการสร้าง list เปล่าๆขึ้นมาครับ ที่มีชื่อว่า course ละกันนะครับ course list แล้วก็ assign ตัว empty list เข้าไปก่อนครับ ผมยังไม่มีข้อมูลนะ ตอนนี้เรามีถังคอนเทนเนอร์เล็กๆ เปล่าๆ ใช่ไหมครับ ยังไม่มีข้อมูลในนี้นะ โอเคครับ ต่อมาเนี่ยเราจะทำการนะครับ for loop นะครับ เอาปลาออกมาครับผม เอาข้อมูลอะไรครับออกมา for นะครับ course in นะครับ in ตัวไหนล่ะ จะเอา loop ตัวไหนมาครับ loop ตัวนี้แหละครับ เดี๋ยวลองนะครับ in courses นะครับผม เดี๋ยว pass เข้าไปก่อนยังไม่ทำอะไร จะเห็นว่าใช่ไหมครับ ตรงนี้มันเป็น list เนี่ย ตรงนี้ครับ เดี๋ยวอันนี้ h2 find all เห็นไหมครับว่าเนี่ยในข้อมูลตรงนี้ครับมันเก็บมาเป็น list ใช่ไหมครับ จะเห็นเราเห็น square bracket นะครับ หรือสี่เหลี่ยมเปิดปิดนี้นะครับอยู่นี่ อันนี้ก็คือ list นะ เวลาที่เราจะเอาข้อมูลออกมาจาก list เนี่ยเราก็ต้อง for loop มาครับ โอเค ใน course เนี่ยเราก็จะทำการนะครับ loop ข้อมูลออกมานะครับผม courses แล้วก็ loop ออกมาเลยครับ ก็ course นะครับ dot อะไรครับไม่ dot นะครับ course แบบนี้ได้เลยครับ course list dot append นะครับ append เนี่ยมันก็จะทำการเพิ่มนะครับ ข้อมูลเข้าไปเก็บใน list นะครับ เวลาที่เรา loop ข้อมูลออกมาเนี่ย ข้อมูลของเราก็คือ course แบบนี้ใช่ไหมครับ course เนี่ยมันก็จะเก็บ course ตรงนี้แหละครับ เข้าไปในตัว course list นะครับผม ก็ใส่เข้าไปเลยครับ course dot อะไรครับcourse ก่อนนะครับ ทีนี้ โอเค เราลองทำการ print นะครับ course list ดูใหม่ครับ print course list นะครับ ว่ามันจะมีอะไรตอนนี้ ตอนนี้มันเป็น list เปล่าๆอยู่นะครับ course list เนี่ย แต่ว่าลงมาถึงตอนนี้เนี่ยมันจะมีอะไรครับ เห็นไหมครับว่าตัว course list เนี่ยครับข้อมูลเนี่ยก็จะเก็บอยู่ใน course list แล้วครับตอนนี้เราสามารถที่จะเก็บข้อมูล ลงเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ามันยังเป็น HTML ติดมาด้วยนะครับเราจะไม่เอา HTML ครับ เราจะเอาเฉพาะตัวที่มันเป็นข้อความ string เท่านั้นครับมันก็มี method หนึ่งครับที่เราสามารถเรียกใช้ต่อได้เลย dot string นะครับแบบนี้ครับ รันใหม่ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยข้างบนไม่เกี่ยวเลยนะครับตรงนี้อันนี้มันเป็นส่วนของข้างบนครับเดี๋ยวเราคอมเมนต์ไว้ก่อนก็ได้ครับแล้วสับสน นะรันดูใหม่ครับ เนี่ยครับข้อมูลเนี่ยมันก็จะออกมาแบบนี้ครับ Python คอร์สเรียน Python Introduction to Python Programming นะครับตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าคอร์สเนี่ยมันก็จะเก็บอยู่ใน list เรียบร้อยครับ เพราะว่าเรา append เข้าไปใส่ในตัว course list ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ย โอเค ต่อมาเนี่ยเราได้ข้อมูลครับ ก็คือเก็บข้อมูลยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะทำการนะครับ สร้างตัว CSV ขึ้นมาครับ ผมจะสร้างตัวแปรหนึ่งขึ้นมาที่มีชื่อว่า CSV นะครับ col คล้ายๆว่า CSV column นั่นแหละครับผม ก็ assign เข้าไปครับ ตัว CSV col เนี่ยนะครับมันก็จะมี nested list นะครับก็คือ list ซ้อน list อยู่ข้างในตัวแรกเนี่ยนะครับ list ตัวแรกเนี่ยมันก็จะเป็นตัว ชื่อคอลัมน์ใช่ไหมครับ ชื่อคอลัมน์ผมก็จะเอาเป็น course นะครับ name course name แบบนี้ครับ ส่วนตัว list ตัวที่2เนี่ยผมก็จะเอาเป็นนะครับก็คือจะเป็นข้อมูลหรือ data ใช่ไหมครับ course name แล้วก็ เอาอย่างนี้ดีกว่าให้ดูง่ายๆกันก่อนครับ column name แล้วกันครับผม column name ส่วนตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวข้อมูลหรือ value ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น data or value นะครับ ก็จะทำให้ดูง่ายก่อนครับผมแล้วก็เขียนใหม่นะ csv นะครับ col เท่ากับ ตัว column name เนี่ยเราจะตั้งเป็นว่าอะไรครับ ก็จะเอาเป็น course name แล้วกันครับผมก็จะใส่เป็น string เข้าไปครับ course name โอเคตัวนี้ใส่เป็น string นะครับส่วนตัวที่2เนี่ยก็จะเป็น data หรือ value ใช่ไหมครับตัว data หรือ value เนี่ยเรามาจากไหนครับแน่นอนครับว่าเรามาแต่ course list ตรงนี้ครับผม แล้วก็ใส่ course list เข้าไปเลยครับ course list นะโอเค นะครับเราก็จะได้นะครับ ทั้งชื่อ คอลัมน์แล้วก็ข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์นั้นเรียบร้อยครับ ต่อมาเนี่ยครับยังไม่จบนะครับ เราก็สร้างตัวแปรนะครับหรือ object ขึ้นมา 1 ตัวก็คือ f แล้วก็ open ขึ้นมาครับ ตัวนี้เป็นกระบวนการของ CSV แล้วนะครับ มันต้องการ 2 argument นะครับ ตัวแรกเนี่ยใน open เนี่ยมันต้องการชื่อ CSV ไฟล์ครับ แล้วก็ตั้งชื่อ CSV ไฟล์ที่เราต้องการจะ save ได้เลยครับ ผมก็จะเอาเป็น stackpython นะครับ courses stackpython courses cs csv นะครับผมชื่อไฟล์ ตัว argument ตัวที่2เนี่ยผมก็จะใช้เป็น w นะครับ w ก็คือใช้ในการเขียนไฟล์ใช่ไหมครับ ผมจะเซฟไฟล์เขียนไฟล์ผมก็ใช้ w แต่ถ้าผมอยากอ่านไฟล์เนี่ยผมก็จะใช้ตัว r ครับแบบนี้ครับ reader ครับผม โอเคครับ เรียบร้อยนะ ส่วนตัวมาเนี่ยก็จะ with f นะครับขึ้นมา แล้วก็เราก็ทำการ assign ตัวแปรขึ้นไปครับ at writer นะครับ เท่ากับ เราก็จะเรียกใช้ method หนึ่งนะครับ ก็คือ method writer นะครับของ csv เราก็เรียกใช้เลยครับ csv module นะครับ dot writer นะครับ อันนี้ก็คือเรียกใช้ method writer เขียนนะ แล้วก็จะเขียนอะไรครับ เขียน object นะครับที่เราสร้างก็คือ f นี่แหละครับผม pass ลงมานะครับ f แบบนี้ครับ โอเค ทีนี้ลอง print ดูครับว่าเกิดอะไรขึ้น print นะครับ writer ตอนนี้มันจะแสดงนะครับตัว memory address นะครับตอนนี้เราได้ไฟล์หรือยังตอนนี้เหมือนเราได้ไฟล์มาแล้วใช่ไหมครับ stackpython.courses นะครับ csv แต่ยังเป็นไฟล์เปล่าๆนะครับยังไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับมาใหม่ แล้วยังขาดอะไรไปครับเราต้อง for loop ออกมาก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ย for นะครับ row in นะครับ in อะไรครับ ก็ต้อง in ตัวนี้แหละครับเนี่ยครับ in ข้อมูลเนี่ยที่มันอยู่ในเนี่ยครับคอลัมน์ตรงนี้นะครับผมเนี่ย for row นะครับ in csv col นะครับ แล้วก็โค้ดบรรทัดสุดท้ายเนี่ยนะครับก็เขียนลงไปเลยนะครับ ใช้ writer นะครับ object ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เขียนนะครับลงไปได้เลยครับผม writer นะครับ dot แล้วก็ตัว write row นะครับฟังก์ชัน write row แบบนี้ครับผมแล้วก็ส่งตัว row นะครับที่เรา for loop มาเข้าไปในฟังก์ชันนี้ครับ row แบบนี้ครับ เป็นอันเสร็จครับผม ผมลองรันอีกครั้งหนึ่งปึ๊บ เรียบร้อยครับตรงนี้ไม่ต้องปริ้นแล้วนะ ปึ๊บ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เราได้คอร์สออกมาเรียบร้อยครับ เป็น Python courses นะครับ Introduction to Python Programming นะครับ Python Web Development Django นะ ออกมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือชื่อคอร์สนะ เราลองดู CSV ไฟล์ครับว่าเกิดอะไรขึ้น CSV ไฟล์เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ย CSV ไฟล์ของเราเนี่ย มาแล้วครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยครับก็คือชื่อคอร์สใช่ไหมครับ course name ใช่ไหมครับ อันนี้คือชื่อคอลัมน์ ส่วนข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์ก็จะเป็น list นะครับแบบนี้ เนี่ย Python course นะครับ Introduction to Python Programming Python Web Development with Django เนี่ยครับ ข้อมูลเนี่ย เดี๋ยวผมลองนะครับ ผมได้สร้างไว้รอครับผม ก็จะเป็นข้อมูลแบบนี้ครับ เนี่ยนะครับ CSV เลยนะ Introduction to Python Programming แบบนี้ครับ Python Web Development with Django แต่ ตัวนี้เห็นไหมครับว่ามันเป็น list นะครับผม มันเป็น list ดูใหม่นิดนึงครับ มันเป็น list ปึ๊บ เห็นไหมครับว่าตัว course list เนี่ยเราสามารถที่จะ ทำการ เราลองที่จะเข้าถึงนะครับ index ที่2index ที่2เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ครับ Introduction to Python Programming ใช่ไหมครับ อันนี้ index ที่2อ๋อไม่ใช่ครับ โทษที index ที่1นะครับ ตัวนี้ index ที่ 1 เพราะว่า index มันเริ่มจาก0ใช่ไหมครับ อันนี้คือ index 0 index 1นะ โอเค แล้วลอง print ดูครับ นะครับ มันก็จะออกมาแค่นะครับ Introduction to Python Programming นะ อันนี้ในกรณีที่เราต้องการแค่ตัว คอร์สใดคอร์สหนึ่งที่เราต้องการนะครับ แต่อันนี้เนี่ย ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับ มันคือ list นั่นแหละนะ มันสามารถเข้าถึงได้โดยใช้ index โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับผม จบไปเรียบร้อยครับกับ EP ที่2นะ ซึ่งเราจะได้ข้อมูลนะครับแบบนี้มา ซึ่งการนำไปใช้เนี่ยก็อยู่ที่เราจะนำไปใช้แล้วครับ ข้อมูลที่เป็น CSV เนี่ยมันมีประโยชน์มากมายครับนำไปใช้ได้หลากหลาย อยู่ที่เราต้องการอยู่ที่จุดประสงค์เลย แต่ผมมีการบ้านนิดหนึ่งครับ การบ้านก็คือเนี่ยเห็นไหมครับว่า ตัวมันมีอะไรบางอย่างเนี่ยเข้ามานะครับใน ตัวคอร์สของเราเนี่ย ก็คือ backslash n ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นมันจะเป็น new line มันติดเข้ามาด้วยครับ การบ้านก็คือเนี่ย เราไม่ต้องการตัวนี้ครับ เราอยากลบตัวนี้ออกไปจากชื่อคอร์สของเราเนี่ย นะครับทั้งหมดเนี่ย เราจะทำยังไงครับ อันนี้ก็คือการบ้านนะครับ ก็ลองให้ทุกท่านนะครับ ลองไป ทำนะครับ ตัวนี้มาดูนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับ Python Web Scraping ใน EP ที่ 2 ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ พบกันกับ EP ที่ 3 กันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ